สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ มีคุณอะไรคุณแพทคุณแพทเนาะ คุณแพท เอฟ ซี ของผมนะครับ ต้องการให้ผมทำ เกี่ยวกับ ช่องเด่นนะครับ หรือช่องพันธมิตรนะช่อง เอฟ ซี ของเราเนาะที่ต้องการจะ ให้เห็นนะครับ เวลาที่ เพื่อน search หาช่องเราแล้วนะครับ แล้วก็จะมีช่อง เอฟ ซี ติดมาอย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ทำไม่ยากครับ โอเคครับ ไปรับชมพร้อมกันครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เรามาที่ นี่ครับ โลโก้ช่องของเรานะครับ แล้วก็มาที่ ดูช่องของคุณนะครับคลิกเข้าไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เสร็จแล้วให้มา ตรงนี้ครับ ปรับแต่งช่อง รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อน ลงมานะครับ เพิ่มส่วนตรงนี้ คลิกที่เพิ่มส่วน แล้วก็หาคำว่าช่องเด่นนะครับ อันนี้เราก็จะมี เขาก็จะเขียนว่ามีไอ้ section title นะครับ ให้เราพิมพ์ ผมก็จะใช้คำว่าช่อง เอฟ ซี ก็แล้วกัน เอฟ ซี นะ เสร็จแล้วเราก็มา search หาช่องที่เราต้องการให้ขึ้นเป็นช่องเด่น นะครับ ผมก็จะเอาช่อง เอฟ ซี ที่ที่บอก ให้ทำให้ชมนะครับ ผมก็จะใช้อ่าผมก็จะพิมพ์เข้าไปช่องคุณแพทนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ แพท จุงชีวิตในเยอรมันนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกลงไป นะครับ ขออนุญาตคุณแพทนะครับ เอา เอาคุณแพท เอาช่องคุณแพทเลยมา มา มา มาใส่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นตรงขวามือล่างนะครับ ในกรณีที่ เราหา search ตรงนี้ไม่ไม่เจอนะครับ อาจจะ ในกรณีที่เพื่อนๆทำแล้ว search หาตรงนี้ไม่เจอนะครับ อาจจะต้องไป Copy link นะครับ ที่หน้า เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับ ที่หน้าช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าแรก YouTube นะครับ เรามา search ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อ Copy ลิงก์ไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็น patjung ชีวิตในเยอรมันนะครับ ของคุณแพทเนี่ยนะครับ คลิกเข้ามา เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ ใต้ใต้ชื่อของช่องนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าแชร์ช่องนะครับ แชร์ช่อง ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปวางหน้าเมื่อกี้นะคลิกขวาวางนะก็จะได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดคำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ มุมขวาล่าง เสร็จแล้วก็กดคำว่าเผยแพร่นะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ช่องเด่น ช่อง เอฟ ซี นะ ช่องเด่นตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าแรกของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ไปดูช่องของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ดูช่องของคุณอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทำช่องเด่นนะครับของ เอฟ ซี เรานะครับนี่ง่ายไหมครับเพื่อนๆนะคิดว่าไม่ยากเนาะโอเคครับ คลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ